งานเขาถามมาบอกให้ผมถามโยเลยบอกว่าในมุมมองของโยเนี่ยนักเตะคนไหนที่ห้ามสายห้ามลาห้ามขาดห้ามบวชห้ามติดทหารห้ามอะไรทั้งสิ้น
ครับ อืมอืม ครับ ครับ นอกจากสมพรยศชั่วโมงนี้นะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าลูคัสโลชา
ห้ามเด็ดขาด
ห้ามไปไหนเด็ดขาด
โอเค
ครับ
นะฮะห้ามลาเลยนะครับลูคัส
ห้ามเลย
ทีมงานถ้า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 เจออะไรลูคัสโลชาใช่ไหมนะฮะบอกเขาแล้วกันนะฮะว่าเราสองคนบอกว่าห้ามไม่อนุญาตให้ขาดลามาสาย
ครับ คือพอลูคัสโลชาเจ็บตั้งแต่เกมกับประจวบเห็นชัดเลยว่าเมืองทองเสียประตูเกือบทุกนัดนะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเกือบทุกนัดที่เขาขาดไปนี่กลับมาสองเกมคลีนชิตมาสองเกมละ
อ่าฮะ คือจะบอกว่ามันโชคดีอย่างหนึ่งรู้ป่ะที่ว่าเกมลีกเนี่ยหยุดไป
ครับ ถูก
นะฮะทำให้มีการฟื้นฟูร่างกายได้เพราะว่าทางเมืองทองเองก็ไปยืมตัวของสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะฮะมาเป็นอะไหล่สำรองชั้นดีเลย
ใช่ เพราะหมดแล้วจริง
อ่านะครับแล้วก็ยืมเข้ามาก็ปรากฏว่าช่วงนั้นก็ถือว่าปิดปิดก็ปิดหนีโควิดอีกรอบนึงอ่ะ
ๆ คือแผงหลังแผงหลังของเมืองทองเนี่ยนอกจากสราวุธกัลยาณบัณฑิตที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ครับ ครับ ครับ
โลชาก็เจ็บมาแล้วชาติชายแสงดาวก็เจ็บมาแล้วสลิงคานก็เจ็บมาแล้ว
ครับ ก็เจ็บมาหมดครับ
คือมาโกบารินีก็เจ็บยาวมาแล้ว
ครับ
คือทุกคนเนี่ยผ่านการบาดเจ็บมาหมดแล้วต้องดูว่าจะรักษาร่างกายยังไงให้มันผ่านสองเดือนฮารุโหดนี่เข้าไป
ครับ ครับ
แล้วยิ่งเดี๋ยวถ้าหากว่าผ่านเข้ารอบลึกๆ
เอฟ เอครับอีก
ของ เอฟเอ คัพอีก โอ้โห ผมบอกเลยว่า
สนุกอะงานนี้
มันเป็นปีที่ ใช้วัดกึ่นของโค้ชบาริโอที่มาทำฟุตบอลในระดับสูงสุดของเมืองไทยปีแรกด้วยอืม
ครับ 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 ในเคสของมาโก้ปาเดลี่วันนี้มามาชมด้วยนะครับพร้อมกับลูกครึ่งนะครับไทยเยอรมันของเรานะสไตล์บาวเออร์ใช่ไหม
ครับอืม ครับ ต้องใช้เวลา
แม็กซิมิเลียนสไตล์บาวเออร์วันนี้ก็มาร่วมชมอยู่ในสนามด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับ นี่ใช่ครับ
นะครับนะครับ
นี่เขาบอกว่าข้างหลังนี่นี่นี่
สำรองใช่ไหมยังยัง warm up อยู่เลย
ตัวสำรอง ใช่ครับ ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อเพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะติดติดกันแล้วก็วันนี้ไม่มีซ้อมก็ต้องมาซ้อมกันแบบนี้แหละอืมครับ
ครับ ครับ ครับผมมาแล้วครับก็ติดตามเชียร์นะครับ เอส ซี จี Muangthong United ยาวๆกันไปเลยนะครับบนแอปพลิเคชัน
ครับ
เอ ไอ เอส Play นี่แหละนะครับโหลดกันไว้เลยนะฮะทุกเครือข่ายสามารถชมได้ฟรี
ใช่ครับ